อยากกินหมูแฮมอยากเป็นอีแมมแล้วต้องมานั่งเจ็บใจและ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตคิวงานลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิต เป็นคิวงานที่เหลืออยู่นะคะ วันที่ 21 เมษายน ถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 ค่ะ คิวงานวันนี้นะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับไปให้กำลังใจกันได้นะคะ ที่ไอคอนสยามค่ะ 21 เมษายนนะคะ The Iconic สงกรานต์ Festival 2024 คอนเสิร์ตไอคอนสยามขึ้นเวทีวันนี้เร็วนะคะ แม่แม่บ่าย 3 โมงค่ะ แล้วก็วันที่ 22 น้องทำธุระส่วนตัวนะคะ 23 เมษายนงานร้องเพลง งานปิดเฉพาะแขกที่ได้รับเชิญเท่านั้นนะคะ วันที่ 23 เป็นงานปิดค่ะ วันที่ 24 ทำธุระส่วนตัว วันที่ 25 ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้ 26 ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้ วันที่ 27 งานร้องเพลง งานปิดเฉพาะแขกที่ได้รับเชิญเท่านั้นนะคะ 28 เมษายน 2567 นะคะ งานประเพณีไทยทรงดำปิดทองหลวงปู่จรหลวงปู่ต่าง วัดดอนรวบ ตำบลบางหมาก อำเภอเมือง จังหวัดชุมพรค่ะ ขึ้นเวที 3 ทุ่มครึ่งนะคะ 29 ทำธุระส่วนตัว วันที่ 30 ทำธุระส่วนตัวค่ะ ขอบคุณข้อมูลโพสต์คิวงานจาก Facebook นับปลานิพาประดิษฐ์ขำนะคะ วันนี้อย่าลืมนะคะ ไอคอนสยามค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ